สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะฮะในวันเสาร์แบบนี้ก็มีอัปเดตข่าวสารของเชลซีกับเพื่อนๆได้รับฟังกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today ซึ่งแน่นอนฮะวันนี้ก็คงมีสัมภาษณ์ก่อนเกมครับที่เชลซีจะเจอกับนิวคาสเซิลก็ย้ำอีกครั้งว่าเชลซีเนี่ยจะบุกไปเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คครับจะลงเตะในวันอาทิตย์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาฮะเตะกันเร็วครับเวลาหกโมงเย็นนะครับซึ่งเดี๋ยวในบทสัมภาษณ์มีอะไรกันบ้างติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยฮะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้งเก้าสิบนาทีแนะนำสิงห์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับดูกัน แบบเรียกว่าสดชื่นกันก็ เข้าเซเว่นเลือกเครื่องดื่มสักอันหนึ่งเนี่ยแนะนำสิงห์เลมอนโซดานะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Shrink ครับ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink ครับอยากที่จะทำความสะอาดคราบที่มันเป็นคราบหนักนะฮะไม่ต้องใช้สบู่หรือว่าสารเคมีใดๆเลยนะครับก็ซื้อ Shrink ได้นะครับเอาไปขัดดูฮะทดสอบดูว่ามันต่างจากฟองน้ำอื่นยังไงนะมีจำหน่ายแล้วที่ Shopee นะครับแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษกันด้วยนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เอ่อเอาใจสุดๆเลยครับก็ซื้อสิบแถมสามนะครับราคาแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะก็เฉพาะช่องทางใน Line Official เท่านั้นนะครับมี คิว อาร์ Code แล้วเนี่ยก็สแกนเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยอันนี้เป็นราคาพิเศษจากทางช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเท่านั้นนะครับอ่ะไปว่าถึงบทสัมภาษณ์มีอะไรกันบ้างนะครับก่อนเกมที่จะเจอกับทางนิวคาสเซิลนะครับมาเรสกาบอกว่านี่คือเกมใหญ่กับนิวคาสเซิลนะครับซึ่งมันใหญ่มากๆนะฮะก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็จะเป็นเกมใหญ่รวมไปถึงฟอเรสต์ก็เช่นกันเกมกับแมนยูก็เช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ยเหลืออีกสามนัดทุกนัดจะเป็นเกมใหญ่ทั้งหมดอย่างแน่นอนสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยมันคือโอกาสที่จะเริ่มต้นให้ถูกทาง นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวอีกแค่สองวันคือวันศุกร์กับวันเสาร์ นักเตะต้องมีสมาธิในเกมกับนิวคาสเซิล เพราะมันคือเกมถัดไปและสำหรับเราเนี่ยเราต้องเล่นให้เหมือนกับเกมสุดท้ายของฤดูกาลทุ่มทุกอย่างลงไปครับเราค่อยมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าเราจะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสามเกมแล้วเราต้องใช้กี่แต้มถึงจะติดท็อปไฟว์นั่นเหรอผมไม่รู้เลยครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผลงานของทีมอื่นด้วยแต่เราต้องโฟกัสที่ตัวเองนะครับและพยายามชนะให้ได้ทั้งสามเกมนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าผลจากเกมแรกกับเยอร์กาเดนทำให้เราสามารถ rotation และพักนักเตะ ในเกมเลกที่สองได้ แต่เรายังมีเวลาเตรียมตัวในวันศุกร์และวันเสาร์นะครับจากนั้นค่อยมาดูกันอีกทีในเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่น เกมจะต้องเตะตอนเที่ยงและเราเพิ่งเล่นไปเมื่อคืนวันพฤหัส ถึงแม้นี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีเท่าไหร่ครับแต่เราจะต้องลงเล่นและปรับตัวให้ได้ในทันทีเตรียมทีมให้พร้อมที่สุดและหวังว่าจะรักษาฟอร์มที่ดีต่อไปได้ ขณะเดียวกันนะฮะมาริสกาก็เชื่อว่าขุมกำลังในแดนกลางเนี่ยมีดีพอในการคว้าแชมป์แล้วเจ้าตัวก็บอกว่าแน่นอนครับเขามั่นใจนะครับ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจเนี่ย บี บี ซี รายงานว่าเชลซีเนี่ยกำลังเตรียมพร้อมสำหรับกรณีที่พวกเขา และสโมสรสตราบูกอาจจะผ่านเข้ามาร่วมแข่งขันในรายการฟุตบอลยุโรปเดียวกันโดยเชลซีเนี่ยมีการหารือกับยูฟ่ามาตั้งแต่เดือนมกราคมเพื่อวางโครงสร้างที่จะสอดคล้องกับข้อบังคับ โดยคาดว่าสตราบูกเนี่ยจะถูก โอนเข้าสู่ หน่วยงานอิสระเพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์ทับซ้อนพร้อมทั้งจะมีการตัดบุคลากรที่เกี่ยวข้องร่วมกันของระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับก็ถ้าได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันเนี่ยเขาก็คงหาวิธีจนได้แหละนะฮะ ซึ่งเขาบอกว่ายูฟ่าเนี่ยจะไม่อนุญาตให้มีการซื้อขายนักเตะระหว่างเชลซีกับสตราบูกหากทั้งสองทีมได้เข้าแข่งขันในรายการยุโรปเดียวกัน ขณะที่ Sky Sport ครับรายงานบอกว่าเชลซีกำลังจับตาดูสถานการณ์ของฮวนเอนันเดส ตอเรส มิดฟิลด์ดาวรุ่งของบาร์เซโลนาโดยแข้งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาที่ห้าล้านปอนด์และจะอายุครบสิบแปดปีในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ดีลคล้ายๆกับมาร์กิลนั่นแหละนะฮะประมาณนี้เลย ขณะเดียวกันครับสื่อในบราซิลบอกว่าฟลาเมงโกยังไม่ได้เดินหน้าในการเจรจากับเจาเฟลิกต่อเนื่องจากสโมสรในบราซิลมองว่าค่าเหนื่อยของเขาสูงจนเกินไปอีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยยังมีทีมจากยุโรปทีมอื่นที่ให้ความสนใจอีกด้วย ขณะที่ทีมทอล์คครับรายงานว่าลีดส์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงความเป็นไปได้ในการดึงดึงตัวยอเย่เปโตรวิชมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้มี Official รายงานบอกว่าคีแนนดูสบรีฮอลครับคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมที่เจอกับเยอร์กาเดนจากผลโหวตของแฟนบอล ขณะที่ฟลองมาลูด้าอดีตปีกเชลซีครับออกมาพูดถึงเอ็นคุนคูครับเขาบอกว่าอาร์เซนอล หรือบาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับเอ็นคุนคูแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาควรย้ายออกหรือเปล่านะฮะส่วนตัวแล้วผมชอบเขาในฐานะนักเตะ และในฐานะคนคนหนึ่งผมอยากให้เขาต่อสู้เพื่อพิสูจน์ในสิ่งที่เขาเคยแสดงให้เห็นในช่วงแรกผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจที่เขาต้องตั้งใจกับมันอีกนิดนึง เหมือนกับกรณีของจาดอนซานโชการย้ายทีมบางทีอาจเป็นแค่การหนีจากสิ่งที่คุณควรปรับตัวให้ได้มากกว่า ขณะที่มาริสกาก็พูด มารูด้าก็พูดถึงมาริสกาครับเขาบอกว่าเขาเป็นกุนซือหนุ่มครับดังนั้นแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เขายังต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์หนึ่งในสิ่งที่ควรจะเป็น คือส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ ของเชลซีครับคือการพัฒนาโค้ชด้วยและให้ความมั่นคงกับเขาเพื่อให้เขาได้สะสมประสบการณ์ผมคิดว่าเชลซีควรเลือกพัฒนาไปในทิศทางนั้นนะครับเพราะทุกคนเริ่มเหนื่อยกับความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและเราควรหาให้ได้แล้วว่าใครคือโค้ชของเราเขาเริ่มต้นได้ดีครับตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงเรียนรู้ผมรู้สึกว่าเขากำลังเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองและกำลังพัฒนาความคิดของตัวเองอย่างต่อเนื่องตอนนี้เขามีประสบการณ์มากขึ้นกับนักเตะดาวรุ่งผมคิดว่าเขามีแผนที่จะพัฒนาให้ทีมก้าวขึ้นไปเทียบกับทีมระดับท็อปได้ ขณะที่การเดียนเนี่ยรายงานบอกว่า Premier League เนี่ยได้มีการขอให้แต่ละสโมสรอนุญาตให้ทีมถ่ายทอดสดเข้าไปบันทึกภาพในห้องแต่งตัวหรือสัมภาษณ์นักเตะระหว่างเกมได้โดยจะมีแผนเริ่มใช้ในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในลาลิก้าสเปนก็ใช้อยู่นะคือพักครึ่งปุ๊บเนี่ยนักเตะเดินมาสัมภาษณ์เลยก็มีนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานก็มีการยืนยันว่าชาบี้อลองโซเนี่ยได้ยืนยันแล้วว่าเขาจะเตรียมอำลาเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็เตรียมจะรับตำแหน่งกุนซือใหม่ของเรอัลมาดริดในเร็วๆนี้อันนี้เป็นรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับ ที่เหลือเนี่ยดิมาเซโอก็รายงานว่าโรม่ากับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงตัวเชสฟาเบกัสไปคุมทีมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่า เชสที่ทำโคโม่ได้ดีเนี่ยนะฮะจะได้ย้ายไปคุมทีมใหญ่หรือเปล่านะครับ ที่เหลือเนี่ยก็มีพวกบทสัมภาษณ์ของดาเรนเบนครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ นะฮะพูดถึง ท็อดโบลี่ที่ไม่เคารพรุดกุลิตเนื่องจากไม่รู้จักรุดกุลิตนะฮะเขาบอกว่าหากตำนานสโมสรของคุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้ามาแล้วบอกว่าโอ้ขอโทษคุณทำอะไรเหรอคุณทำหน้าที่อะไร นั่นไม่ได้เกี่ยวกับอดีตมากนักมันเป็นการไม่ให้เกียรติอย่างยิ่งนะครับอันนี้เขามองแบบนี้นะฮะส่วนอลันเชียเรอร์ให้สัมภาษณ์พูดถึงโคพาเมอร์ครับเขาบอกโคพาเมอร์จะรู้สึกโล่งมากขึ้นหลังจากทำประตูได้ในนัดที่แล้วครับผมคิดว่าเชลซีดูแข็งแกร่งมากในพื้นที่กลางสนามด้วยการมีเอนโซแล้วก็ลาเวียมันจะเป็นเกมที่ยากจริงๆครับในเกมกับนิวคาสเซิลแต่ผมคิดว่า เอ่อเราจะสามารถชนะมันได้แล้วก็เขาคาดการณ์ครับว่านิวคาสเซิลจะชนะเชลซีนะครับอันนี้เป็นการ คาดการณ์ของทางอารันเชียเรอร์นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะฮะจากข่าว เท่าที่ดูเนี่ย นะครับ ตอนนี้เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นสถิติเรื่องของลาเวียซะเยอะมาก นะครับ ก็เขาบอก Premier League เนี่ยบอกว่าโรเมโอลาเวียเนี่ยเป็น ผู้เชี่ยวชาญเลยฮะในการช่วยเชลซีในการต่อต้านในเกมรุกในการต่อต้านในการเจอ pressing นะครับเขาบอกไม่มีกองกลางคนไหนที่มีค่าเฉลี่ยในการจ่ายบอลสำเร็จ นะฮะในระหว่างลายได้ดีเท่ากับโรเมโอลาเวียนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจที่เหลือเนี่ย เท่าที่ดูก็ยังมีเรื่องของมอร์แกนโรเจอร์นะครับเมื่อวานนี้เรารายงานไปแล้วว่าเชลซีเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับมอร์แกนโรเจอร์แต่ดูแล้วโอกาสขายยากเหมือนกันคือเชลซีเนี่ยมองว่ามอร์แกนโรเจอร์เนี่ย นะฮะเขาคิดว่ามอร์แกนโรเจอร์สนใจจะย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องดูก่อนว่านักเตะอยากย้ายมาหรือเปล่าก่อนที่จะตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมหรือไม่นะครับซึ่งก็ดูแล้วตีไว้เป็นลือได้เลยนะสำหรับทางมอร์แกนโรเจอร์เพราะว่าเป็นของรักของหวงของวิลล่าเหมือนกันแหละนะครับ ก็ที่เหลือเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปดูตลาดซื้อขายเพิ่มเติมให้ปิดท้ายหน่อย นะฮะมีรายงานจากตุตโตยูฟครับสื่อใน ในอิตาลีของยูเว่บอกว่ายูเว่เนี่ยต้องการจะคว้าตัวแอนโทนีมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นะแต่ว่าแมนยูเนี่ยจะไม่พิจารณาข้อเสนอหากได้ค่าตัวที่ต่ำกว่าห้าสิบล้านยูโร นะครับ ที่เหลือเนี่ย ก็มีเพิ่มเติม อืมแต่เป็นข่าวจากเดลี่มิลเลอร์ก็ขออนุญาตข้ามแล้วกันนะฮะอ่ะน่าจะประมาณนี้ฮะ มีแมนซิตี้เนี่ยที่ส่งแมวมองไปจับตาดูคาร์ลอสบาเลบ้าในฤดูกาลนี้ครับเนื่องแล้วก็ประทับใจกับมิดฟิลด์ของไบรตันด้วยนะฮะสำหรับคาร์ลอสบาเลบ้านะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ